สวัสดีครับ วันนี้ก็หลังจากเสร็จ ล้างรถล้างอะไร เช็ครถเตรียมไปเที่ยวพรุ่งนี้ครับวันหยุดยาว ก็ จะมาเสริมหล่อมาด้วยการตัดผมอีกแล้วครับ ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มาตัดผม ให้มาดูกันเลยว่า ตัดผม ครั้งที่สองจะเป็นยังไง ดูกันเลยครับ ไถขึ้นไปเลย นี่ใช้รองหวีเก้ามิลนะครับ
Okay.
ไถขึ้นไป ต้องกลัวแหว่งนะครับเพราะเก้ามิลมันรองไว้อยู่แล้ว อ้าว งานเข้าไม่ใช่เก้าสามเลยครับ เบอร์สั้นเกินที่หน้าอะไรมันสั้นจัง ไม่เป็นไรครับไหนๆก็จะตัดสั้นอยู่แล้วก็จัดไป ได้เสร็จเร็วขึ้นครับ ผมติดเตไว้ครับ ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยครับแบตเตอรี่ไม่ค่อยแรง ตัดไปปัดไปครับ ทางนี้ต่อนะครับ กะว่าจะลองเบอร์เก้าก่อนนะครับ กะว่าจะลองเก้ามิลก่อน ไม่ได้จับผิดครับ ก็เลยเป็นสามมิลไปเลย จะได้เสร็จไวขึ้น แต่ครั้งนี้เร็วกว่าครั้งที่แล้วนะครับก็เริ่มชินมือแล้ว เริ่มจับถนัด แป๊บเดียวรอแล้วครับ เป็นทรงแล้วแล้วก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆทีละน้อย โอเค ครับความสะอาดนิดนึง นี้เข้าพรรษาครับ เสริมหล่อสักหน่อยไปทำบุญ ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะครับเข้าพรรษา
Okay.
ถวายเทียน เข้าพรรษาหรือว่าหลอดไฟก็ได้ครับ อ่า มันเริ่ม จากข้างหลังกันเลยนะครับ มีความรู้สึกล้วนๆเนี่ยนะครับตัดข้างหลัง ไปไล่ไปครับ ตัดไปลงมาตาไปแล้วแบตเตอรี่ไม่ค่อยแรงครับ ผมไม่เปลี่ยนตัวรองนะครับ ที่ได้จะเปลี่ยนก่อน แต่จะผิด มีด้านสามมิลตัดไปเลย อันนี้แล้วมัน ทำความสะอาด หนึ่งเบอร์เก้านะครับชุดนี้ เก้า เก้ามิลนะครับ เห็นรายละเอียดพอดีครับโอ้โหแบตหมดพอดีเลย โอ้ตาหมดพอดี เสร็จพอดีครับ การ นี่ครับ คุณภาพ อย่างว่าครับราคาถูกคุณภาพก็ตามราคาครับ จัดเสร็จพอดี แหว่งนิดว่าหน่อยช่างมัน พอหมดแล้ว โอเค เสร็จแล้วครับแบตหมดพอดี ไว้คลิปหน้ามาดูกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย